สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Perfume Cafe กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โห น่าจะเป็นฟุตบอลที่รอบชิงที่สนุกที่สุดอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ ตั้งแต่ดูมานะอาร์เจนตินานะครับพลิกเอาชนะกับฝรั่งเศสไปจากการยิงลูกโทษที่จุดโทษนะ สนุกแบบสนุกมากๆนะครับ มีทั้งดราม่ามีทั้งโอ้โห สุดยอดจริงครับเนาะเป็นปีที่สนุกจริงๆนะครับ ก็ยินดีกับแฟนบอลอาร์เจนตินาด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีน้ำหอมตัวหนึ่งนะครับที่ บอกเลยว่ามันดังนะ มันดังมากในดูไบนะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ผมว่ามันกลิ่นดีมากนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองรู้จักกันนะครับ กับน้ำหอมตัวนี้นะครับ ที่มีชื่อว่า Now นะครับ ตัวนี้จากบ้าน Lattafa นะครับ จากบ้าน Lattafa นะ จริงๆมันคือแบรนด์ Rave นะครับ เป็นแบรนด์ Rave เป็นแบรนด์ย่อยของบ้าน Lattafa อีกทีหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูกล่องภายนอก Now ตัวนี้เป็น EDP นะ กล่องคือสวยมากนะครับ บอกเลยว่ากล่องสวยมากนี่ มันจะตรงนี้มันไม่ใช่กระมันเป็นกระดาษที่แบบเนื้อดีนะครับ ตรงนี้เป็นกระดาษเนื้อดีนะ แล้วมันก็จะมีลายฉลุตรงนี้นะครับนี่ ด้านหลังมันจะเขียนว่า Now แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์โฮโลแกรมตรงนี้นี่ สวยครับภายนอกนี่ตัวนี้นะ ถ้าใครอยากซื้อของขวัญให้เพื่อนนะ ผมแนะนำเลยนะ ตัวนี้ แพ็กเกจมันดูดีมากครับ ดูทันสมัย นี่ ทีนี้เราลองมาดูขวดกันนะครับ ว้าว บอกเลยว่าสวยมากครับ ตัวนี้ขวดสวยมากนี่ Rave นะครับ ว้าว ตรงนี้เหมือนเป็นยางนะ เป็นพลาสติก แล้วตรงนี้ก็เป็นยาง แล้วก็มีแก้วด้านในนะครับ นี่ขวดมันโอ้สวยมากเลย ขวดหนักนะตัวนี้ โอ้ สวยนะ ผมว่ามันมีดีไซน์ที่แบบ เจ๋เก๋ดีอ่ะตัวเนี้ย เออ นี่นะครับสำหรับ Now ตัวนี้นะ เนี่ยขวดสวยมากครับ ตัวนี้ขวดสวยจริงๆ ทีนี้นะครับเราลองมา test กลิ่นกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับ Rave ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองที่แขนนะวันนี้นะครับ นี่ การทำงานของหัวสเปรย์ดีนะ ตัวนี้แรงดีผมชอบ โอ้โหกลิ่นเปิด โอ้แต่ต้องรอแป๊บหนึ่งนะกลิ่นแอลกอฮอล์ค่อนข้างเยอะนะ โอ้โหกลิ่นสับปะรดฉ่ำๆมาเลยครับ ตัวนี้กลิ่นสับปะรดหอม โอ้สดชื่นมากครับ ตัวนี้กลิ่นสดชื่นดีอ่ะ เด่นๆเลยนะครับกลิ่นสับปะรดนะตัวนี้มีอารมณ์คล้ายๆกับ ผมว่ามันเหมือน Club de Nuit นะเหมือนอเวนตัสแต่ ไม่มีควันนะ หอมสับปะรดเลย เหมือน XS Black เหมือนตัว อัลฟาซานตัวนี้เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะกลิ่นนะ กลิ่นใช้ได้ครับตัวนี้หอมสดชื่นหอมสับปะรดนะ สัก ไปสักพักหนึ่งเริ่มมีกลิ่น เหมือนมีกลิ่นไม้นิดๆนะมีกลิ่นไม้นิดๆนะ หอมครับตัวนี้ใช้ได้เลยสมกับที่ผมรอเลยตัวนี้ เป็นกลิ่นที่ผมชอบนะผมชอบน้ำหอมกลิ่นโทนอย่างเงี้ยโทนแบบ Club de Nuit โทนอเวนตัสอะไรพวกนี้ชอบนะ กลิ่นมัน ไม่เลี่ยนนะผมว่านะกลิ่นมันใช้ได้ตลอดนะกลิ่นมันไม่น่าเบื่อนะครับ กลิ่นสับปะรดฉ่ำๆเลยครับตัวนี้นะนี่เลฟนะ มันใช้ได้ไว้กลิ่น สำหรับเลฟตัวนี้นะผมว่านะครับมันเหมาะกับผู้ชายผู้หญิงนะครับใช้ได้หมดนะตัวนี้ อาจจะ ถ้าพูดถึงวัยเนาะก็ น่าจะตั้งแต่เป็นหนุ่มๆมันเริ่มใช้ได้ครับหนุ่มๆใช้ได้20ขึ้นไปก็ใช้ได้ละกลิ่นมันสะอาดนะครับกลิ่นมันสะอาดกลิ่นมันสดชื่น ใส่ไปทำงานได้ไหมได้แน่นอนครับตัวนี้ใส่ทำงานได้แน่นอน ใส่ไปเที่ยวใส่ไปถ้าใส่ไปกินเหล้าก็ได้นะแต่อัดสเปรย์หน่อยตัวนี้นะครับผมว่ามันเป็นน้ำหอมกลิ่นใช้ง่ายอ่ะตัวนี้กลิ่นใช้ง่าย กลิ่น สำหรับผมนะผมว่ากลิ่นมันไม่ไปทำร้ายใครอ่ะตัวนี้นะนี่ แล้วตัวนี้นะครับผมลองใช้แบบจริงจังนะ2 วันนะครับใช้มา2 วัน จากที่ผมได้ใช้นะมันติดผิวผมมาประมาณ 5-6 ชั่วโมงเลยนะตัวนี้นะ และกลิ่นกระจายดีใน2 ชั่วโมงแรกนะครับกลิ่นมันจะตีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นนะ คือได้กลิ่นตลอดเวลาครับไม่หายไปนะเวลาเราพลิกตัวหมุนตัวอะไรเงี้ยหรือเดินผ่านใครเนี่ยคนที่ทำงานก็จะบอกว่าหอมนะตัวนี้ได้กลิ่นนะแล้วก็ผมอาจจะฉีดบนเสื้อด้วยซึ่งตัวนี้วันที่ผมใช้ไปทำงานนะผมอัดไปประมาณ8 สเปรย์นะอัดไปประมาณ8 สเปรย์ซึ่งอยู่ได้ทั้งวันนะครับ ฉีดที่เสื้อสัก3 สเปรย์ฉีดที่ตัวสัก5 สเปรย์เงี้ยตามสไตล์ผมนะ เป็นน้ำหอมที่ผมได้รับคำชมเยอะอีกตัวหนึ่งนะ ว่ามันหอมนะครับตัวนี้นะ นี่ feel ก็ผมว่านะสบายๆครับตัวนี้ น้ำหอม Rave นี่ ถือว่าคุ้มนะตัวนี้ผมได้มาในราคาไม่ถึงพันนะตัวนี้นะ กับประสิทธิภาพในการทำงานกับขวดกับกล่องนะ ผมว่ามันเกินราคานะครับซึ่ง Rave แบบมันคือตัวมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำออกมาแล้วผมว่า work ก็คือที่ผมเคยรีวิวไปครับ ตัว Rave Luxury เนี่ย คือสองไอ้บ้านเนี้ยของ Lattafa ผมว่ามันทำน้ำหอมดีนะ ทำน้ำหอมดีเลยกลิ่นแบบดีเลยนะตัวนี้ใครไม่เคยดูลองไปหารีวิวเก่าๆได้นะครับหอมมากอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้หอมมากตัวนี้หอมเลยโคตรชอบเลย แล้วซึ่งถ้าเอามาเปรียบเทียบกับไอ้สองตัวนี้นะครับระหว่างตัว Rave กับตัว Fersan ตัวนี้นะ ผมความรู้สึกผมนะ ผมชอบไอ้ตัวนี้มากกว่านะ ผมชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่า มันน่าจะหนักกว่านะครับมันเข้มกว่ามันฉ่ำกว่านะครับส่วนตัวนี้มันจะฉ่ำแบบเบาๆนะครับ แล้วตัวนี้ผมว่าการทำงานดีกว่านะติดผิวติดกระจายอะไรเงี้ยดีกว่าเฟอร์ซานนิดนึงนะผมเลยหรือว่าผมเห่อของใหม่ก็ไม่รู้นะผมเลยชอบตัวนี้มากกว่านะ Now ตัวนี้นะครับนี่ ซึ่งตัวนี้นะครับในเมืองนอกนะในยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับที่รีวิวนะส่วนใหญ่นะครับคะแนนเสียงไปในทางเดียวกันคือว่ามันดีนะตัวนี้นะครับผมเลยซื้อมานะครับตัวนี้นะ สำหรับ Rave นะครับตัวนี้นี่ทีนี้นะครับเรามาให้คะแนนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะ ไม่รู้มันจะให้เวอร์เกินไปหรือเปล่าแต่ความรู้สึกผมนะผมให้9เต็ม10เลยนะ ตัวนี้ผมให้ไป9เต็ม10เลยเพราะว่า1นะครับกลิ่นดี2แพ็กเกจดีนะครับ3เราสามารถให้ตัวนี้เป็นของขวัญใครก็ได้นะผมว่านะ กลิ่นดีมากนะครับตัวนี้ชอบมากเอาไป9เต็ม10นะ หรือว่าผมอย่างที่บอกหรือว่าผมกำลังเห่อตัวนี้ก็ไม่รู้นะผมเลยให้มันเยอะนะ แต่อีก2เดือนอาจจะมีตัวที่ดีกว่าผมก็อาจจะลดราคาลดคะแนนมันก็ได้นะแต่สำหรับตอนนี้นะปัจจุบันผมให้มัน9เต็ม10นะครับตัวนี้ถือว่าทำได้ดีนะ นี่ Rave Now ตัวนี้แล้วสงสัย มีคนที่เข้ามาชมนะครับสงสัยว่าไอ้กล้องตัวนี้นะครับมันใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ จริงๆเมื่อก่อนผมก็เป็นช่างภาพเนี่ยนะครับเป็นคนรับจ้างถ่ายรูปเนี่ยนะครับ ตั้งแต่สมัยถ่ายฟิล์มนะครับตัวนี้เป็น AE1 นะรุ่นแบบเก่ามากแล้ว เมื่อก่อนก็เป็นช่างภาพนะครับแต่ตอนนี้อายุมากแล้วก็เลยลาวงการไปนะครับนี่ ใช้ได้นะครับตัวนี้เป็นกล้องฟิล์มที่คลาสสิกอีกตัวหนึ่งนะ นี่แล้ววันไหนว่างๆนะเรามาคุยเรื่องกล้องกันก็ได้นะครับนะเรื่องการถ่ายรูปอะไรเงี้ย สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับเนาะช่วงนี้ผมทำคลิปออกมาเยอะหน่อยนะเพราะว่าสิ้นปีนะครับงานก็เริ่มเบาลงละนะสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Rave Now ตัวนี้นะครับน้ำหอมดีราคาไม่แพงอีกตัวหนึ่งที่ควรจะมีไว้ติดบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ